สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ทอง มีโอกาสได้มาไอจังหวัดศรีสะเกษค่ะ พอดีมาพ้อวัด วัดอันนี้เพิ่นเป็นรูปพญานาคงามงามค่ะพี่น้อง มาให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อเพิ่นกำลังสร้างใหม่ค่ะ ยังทาสีทาหยังบ่ทันได้แล้ว เดี๋ยวแม่ทองสิพาเข้าไปค่ะ เออเออ
คือไปเท่งครับ เดี๋ยวเท่งไปเบิ่งข้างล่าง เออไปเบิ่งข้างล่าง
มีน้ำตกพร้อมค่ะสีฟ้า เป็นวิหารหลวงพ่อทองค่ะพี่น้อง อยู่อำเภอราศีสไลยค่ะ จังหวัดศรีสะเกษ นี่ค่ะคนคนท่านเนี่ยละทาสีค่ะ ยังแต่งเติมบ่ได้แล้วพอดีแม่ทองมาพ้อ เออสิมาถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งค่ะ เขาเจ้าก็มาเที่ยวมาหยังกันอยู่ได้ล่ะค่ะนี่ ขออนุญาตเด้อครูบาอาจารย์เลย อันนี้เป็นด้านล่างค่ะด้านล่างของ ของศาลาเด้อค่ะเด้อ อืม อืม อันนี้เป็นส่วนหัวค่ะ ตรงๆจะเป็นหัวมังกรค่ะพี่น้อง
ลูกข่อยอยากถอดแต่มันถอดโลด
อันนี้เป็นเป็นหูเมื่อหงส์ค่ะพี่น้อง
ได้เบิดอยู่นะ มาไปตู้เหอะ
อืม ยัง บ่ได้แต่ยังค่ะ เก็บอะไรก็บ่ได้เรียบร้อย
โอ้ยหนักหอดหนักของ ไปถึงไปเลยถึงไปเลย อันละอ๋อจะไปเฮ็ด เฮ็ดเป็นสูงหลายครับ
เป็นทางขึ้นค่ะนี่เป็นทางขึ้นสูงอยู่ อุ้ย
นี่
ใส่เกือบขึ้นมาได้อยู่บ่นี่
เขาเจ้าไป
บ่ใส่บ่ใส่
ไปกับเขาไปนี่
มันสิเซเนาะมันขึ้นเป็นเป็นวิหารเพิ่นโอ้
บ่ใส่ เออ
ยมันสิว่า
ขอโทษขออภัยเด้อ
มันก็อยากสิหนีแฮงคัก เอ้า อีพ่อจ๋าบัว
ขึ้นมาชั้นสองแล้วค่ะพี่น้อง
ขึ้นมาพี่ล่ะก็แล้วโอ้ยขอยสิขึ้นมาเทิงๆมาเทิงๆหิว
อ่า ชั้นสอง ถ่ายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่เป็นรูปเรือหงส์ค่ะด้านข้าง เป็นด้านข้างค่ะพี่น้อง ด้านข้าง เป็นข้างบนค่ะสูง สูงแม่ทองเด้ขึ้นไปให้เบิ่งไกลๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะสุดสุดละค่ะ สุดมือแล้ว เข้าไปได้อยู่บ่นี่
ถ่ายไหม
อยากเลยค่ะเด้อ นี่เป็นประตูค่ะมีประตู นี่รอบๆค่ะ รอบๆ เป็นด้านข้างค่ะ อ๋อ ข้างในสร้างเพิ่นกำลังไอ้ทาสีทาหยังอยู่ค่ะ แต่ว่าด้านนอกเพิ่นบ่ได้ทาค่ะพี่น้อง วัดหลวงพ่อหลวงพ่อทอง อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษค่ะ อืม นี่เป็นรูปเรือหงส์เด้อพี่น้อง เรือหงส์รอบศาลาเลยค่ะ นี่ก็เป็นรูปพญานาคค่ะ พญานาค พญานาคสองตัวค่ะ
ออกจากเฟซไปเลย
นาคสองตัว โอ้กี่ผาก็งามแท้นี่ ค่ะ สวัสดีค่ะเด้อแม่ทองมา พอดีมาก ศรีสะเกษค่ะ อำเภอราศีสไลยวัดหลวงพ่อทองค่ะ อยู่บ้านด่านค่ะ ย่างย่างไว้เด้อค่ะเด้อ แดดร้อน ย่างย่างเท้าเป้าค่ะ อ่าแม่ทองสิพาลงมาเด้อค่ะเด้อ วัดหลวงพ่อทองบ้านด่าน ข้างล่างนี่เพิ่นก็สิมีไอ้ขายธูปขายเทียนด้วยค่ะให้บูชา นี่ค่ะเจพี่ให้น้องเบิ้ง เบิ้งหนางามๆค่ะหนาเต็มๆเพิ่น ของวัดค่ะเพิ่นเฮ็ดบ่ได้แล้วค่ะพี่น้อง ยังไม่แล้วเสร็จค่ะพอดีแม่ทองมาพอก็เลยมา ถ่ายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งเด้อค่ะ ก็มีหยังบกพร่องติ มีหยังให้ติติงแม่ทองมาเด้อค่ะเด้อ ฝากรูปสวยๆตรงนี้ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเด้อ เพื่อติดตามคลิปใหม่เด้อค่ะเด้อคลิปใหม่ๆแม่ทองสินำเสนอมาให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งจ้า บัดดีค่ะเอาคลิปนี้ซ้ำนี้นะก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวแม่ทองสิมา พาพี่พาน้องมาเบิ่งอีกคลิปต่อไปค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไป ช่วยแนะนำแม่ทองมาด้วยค่ะเด้อ ขอสวัสดีสำหรับคลิปนี้ด้วยค่ะสวัสดีจ้า